น้ำลงกำลังจะเอาน้ำน้ำทันลงห้องเจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
วันนี้อีมีก็เล่นน้ำเลยนะอีมีเล่นน้ำ
บัวแล้วนี่
อัน ไว้รถ ไว้รถมันลืมแล้ว
อืม ง่ายไปจับน้ำไหลเข้ามาแล้วเนี่ย
น้ำถ่วมพี่น้องเอ้ยน้ำถ่วมเที่ยงหน้าผู้แม่เอ้ยเมื่ออื่นพักแกน่ะบ่ต้องฮดน้ำมันเข้าสวน
ไปไล่ม้าออกมันน้ำเข้ามาแล้วนี่นะ
ไว้แล้วเราบอกเขามาเข้าถึง
ไก่น้อยก็ได้ใจพี่น้องเอ้ยน้ำถ่วม ไอ้บอยเพิ่นดูดน้องแล้วเพิ่นปล่อยน้ำลงมาให้พี่น้องน้ำตัวนั้นมันล้นน้องเลย เพิ่นปล่อยน้ำลงมาให้แล้วถ่วมเที่ยงเลยพี่น้อง อืมกระสอบทานเฮ้ยยกขึ้น ไว้ในให้แน่
หาลงมาป่านะ
โอ้จะที่จะที่อ่านนะ
คันมักหลาบ่โยกมันก็บ่ได้เข้า
มันบอกขอลงหน้าแล้ว เอาที่ป้าที่หลาวะ
จะบายดีปะลุงดูลูก โอ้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 หลุดไป เฮ้อ ขากแล้ว น้ำท่วมเที่ยงหนาแรง
รวมดี
ว่าหนาปล่อยน้ำลงมาให้พี่น้อง สองจัก
โอ้ยมันก็มันกินดีนะมีเอ้ย
แล้วมันสิไปนอนตันน้ำใจล่ะ
มี
อือฮึ ไหลลงเออเออ ไหลลงเออเออแล้วน้ำน้ำได้สิบ่ขุ่นบ่เนาะบัดนี้ น้องๆพี่น้อง ขอบใจหัวหน้าหลายๆที่ปล่อยน้ำมาให้ ปล่อยลงมาแบบ ถ่วมเบิดพะเลอเทียงพี่น้อง ไก่น้อยกะเล่นน้ำพูด หากะอาบน้ำลงมาแต่เพื่อนอ้ายเมื่อกี้นี่ โหเล่นน้ำเสย ละแนมมาดูฮะ แนมมาเบิ้ง สบายดีปะลุงเนี่ยลูก โดย โดย โอ้ยจ้าจ้า หมีอะไป
มันไปเลย
มึงแน่โลดบักลาไปแล้วนะลูก
ปล่อยพี่อีก ถอยไป
แนมหนามาเบิ้งลูก แนวหนามาเบิ้งอีแม่ไทยอีแม่สิถ่ายรูปให้นี่ ถ่ายรูปส่งให้ไอ้แทนเบิ้งนี่แนมมาลูก ลาแนมหนามาสิถ่ายรูปส่งให้ไอ้แทนเบิ้งนี่
ของเฮาเบื่อกินนะ นะครับเป็นน้ำหนักก่อน
คักเพิ่นแหละ
พอพอไปขึ้น
คักเพิ่นแหละอุ้ยอันนี้กันเนาะ เฮ้ยจะมันจะเข็ดเนาะได้เปื้อนเบิดแหละกูหลด
เอาขามาขามา เอาลงมาไหมล่ะ แต่ไปเอาลงมาหรือน้ำมันไหม
โอ้ยหอบ
เอาลงมาหรือน้ำน้ำ เออ เอาอุ้มเอา
นะก็บอกภาษาใช่มัน
ดึงขา
มึงตายบ่
ได้
สิล่างที่ลูกบัดสิเสร็จเสร็จตัวเองเออล่าง
ปล่อยรถป่ะเนี่ย
ปล่อยลงนะไม่หล่นนะบัดสิอุ้มไว้
ปล่อยรถ
หล่นเจ้านะ โอ้ย จะแม่นลงมาถือสวงคัก
ปล่อยมันไหลป่ะเนี่ย
ยังลายอะไรน่ะ
ไหล น้ำลายน้ำกวางเนาะห่วย หืม เอาคือล่องเล่นเลย ปล่อยลงไปเลย
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยละลายพี่น้อง
เออปล่อยลง ปล่อยปล่อยป้าป้า
ไหลเขาในหอด
เออมันไปแล้ว ให้มันไหลไปไกลๆ
ไปเป็นตอนไฟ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 มั่นค่ะ
ให้มันไหลไปไกลๆก่อน
ก็เอาต่อกันสำนั่นก็พอแหล้วมันบ่ได้ไกล เอาไปตั้งใส่โลด
เออ จำเลย เลยมีไฟไฟไฟมั่นค่ะ
ปล่อยลงมาปล่อยลงไล่มัน
สหาพัน
เออไล่มัน
ความคิดมัน
สงสัยขาสั่งขายสางคอนโดเนาะพี่น้อง
ไม่เคย เหียนมันค่าสั่งเขาโดดเหียน
<laughs> ไอ้บอยขาย <laughs> บ่แม่นบ่แม่นว่าบอยอันนี้ได้พี่น้องบ่แม่นบอยไอ้บอยนี่ได้ไอ้บอยพ่อน้องบูมพุ่น ห้านอยู่ในบ้านห้านไอ้บอยนี่บ่มีผายอันนี้
บ่ผายังบ่ได้มานี่นะสบายดีพี่น้องห้านบ้านน้อยแบบมีตั้งแต่อัน
อันนี้ซื้ออยู่ซื้อห้านน้องบูมพี่น้องเอ้ยน้องบูมขายสางคอนโดบ่น้องบูม
มีตั้งแต่ผายอันผายเขีย
ของ <coughs> ของแพงพี่น้องเอ้ยอีหยังกะแพง
ผายขาว
มันก็ไปห้านค้าเมื่อกี้นี่ เงินพันหนึ่ง ไปซื้อผาคุณหนูแน่ซื้ออีหยัง เตรียมให้ท่าแม่เฮ็ดต้นให้แม่ยายมั่งหั่นแหละลงมาเพราะว่าน้ำท่วมที่ยังพี่น้องเอ้ย พูดท่วมรถบักหลาอีก
ต่อไปมันถ่วมข้อไปแล้ว เนาะ
มันถือใจแล้วเทวดาพูด อย่าไปเล่นตากแดดเด้อลูกหลา
มินี่คือบ่ลงมาเห็นเนาะ
ขวักเอาบักเสือ
ห้องมันมาบอกเสือน่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อืมเออห้องมันมา
อย่าไปเล่นตากแดดลูกยับเข้ามา ลูกหละ
ห้องเอาย่าย่ามาอาบน้ำน้ำ
ปล่อยนะไม่โหลดเจ้าน่ะผัดอุ้มอยู่ปล่อยมันไปลูก ป้าดูฮะ <laughs> โหลดเพิ่นไปพี่น้องวิดละงางละงาง <laughs> โอ้ยโอ้ย เออโอ้ย มึงแน่นะมันไปเลยเฮือนโหลดบักหลานะทางหลังนะลูกนะ <laughs> เก็บเอานะแม่โอ้ยโอ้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  โอ้ คักแล้ว
หัวมันมีแต่เหล็กไง
โอ้ยกูเปียกเบิดเลย
ซื้อออกแม่จังหน่อย
อย่าตากแดดลูก
ปลายแขวมันแห้งแรง
อุ้ยอุ้ย ผู้เปียกเบิดก้น ลงไปนั่งเล่นอยู่น้ำผู้ที่ลูก เห็นยังแนวนั้นน่ะนะ
ไปมาแล้วแม่ตัวนั้นบ่หลงมีหยังแน่
ที่มียังมีแต่ผ้าแพร่กับอันยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรก็น้ำสองขวด ก็แหวนแหละ ใส่ยังก็ใส่สำนันละวะ แผบเพิบก็ได้ล่ะ
หัวนอกก็บ่มีเนาะ
มันบ่มีแผบหัวหน่อยคือแต่กี้ นั่งเล่นถือใจ พญาผึ่งผนแล้วเจ้าเบิ้นมือแล้วมื้อนี้ผู้ ไปดึงเอาแขนแม่ใหญ่มาเล่นน้ำ อ้าวอ้าวไหลบ่ทันลูกแล่นนะแม่ลูก <laughs> ตาตีมาบัดนี้ รถมอไลค์ ปล่อยเลยปล่อยให้มันนะ อย่าไปเล่นตากแดดได้ลูก ขึ้นมาพี่มาเล่นอยู่ห่มพี่ มาไว้ชั้นอีแม่บ่ให้เล่นได้อีแม่ให้ยาได้ อีแม่เอาปบได้แต่เที่ยงนี่
อย่าบ่ได้แล้วถึงขันนี่
เอาปบ น่ะดิบ่ยืมมาแม่ เออบ่เอาปบดอก เล่นโลดถ้าเล่นอยู่ห่มนะ ลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพอกันคลิปหนาสบายดี